เฮ้ยเฮ้ย งูอย่างคือตกมันใหญ่แท้จาน มันโมเมนงูธรรมดามันเป็นงูอาคม ทุกคนระวังตัว
เฮ้ย มึง เฮ้ย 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 เฮ้ย
เฮ้ย นี่ เฮ้ย มึงตาย เฮ้ย คำสิง
ช่วยข้าด้วย ข้าแกะมันไม่ออก ไปที่เทวาลัย ผู้ที่อยู่ที่นั่นจะช่วยท่านได้ ทางนี้ข้าจะจัดการเอง ไป
เจ้าอีกแล้ววะ
ข้าชื่อภาคิน ข้าเป็นบริวารของท่าน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ข้าจะปกป้องท่านด้วยชีวิตของข้า
บริวาร บริวารผู้ใด
อีกไม่นาน ท่านต้องได้รู้ความจริง และจดจำได้ว่า ท่านคือ พญาพังคีนาคราช
กูคือพังคี กูคือพังคี กูคือพังคี
พญาพังคีสิมาเขาล่างเพื่อนเฮ็ดหยัง
คำเสง มึงบอกจังสิมึงลบหลู่กู มึงดูถูกกู มึงหูจักกูน้อยไปแล้ว
ผมหูอยู่ว่าเจ้าเป็นไผ เจ้ามันเป็นหมอผีมีวิชาอาคม แต่คนอย่างเจ้าก็เป็นแค่หมอผีธรรมดา เจ้าบ่เป็นพญาพังคี เศร้าแอบอ้างเจ้าของว่าเป็นพญาพังคีได้แล้ว
บักคำสิง มึงสิมาหาสแต็กเลย เป็นครูก็อยู่ส่วนครู อย่ามายุ่งกับชาวบ้าน
กูไม่ได้อยากยุ่งกับมึงเลยคันมึงบอกเอาวัดมาแอบอ้างหากินกับชาวบ้านแบบนี้ แล้วมึงยังเอาหมอผีสั้นต่ำแบบนี้มาหลอกลวงชาวบ้านว่าเป็นพญาพังคีอีก เรื่องแบบนี้ กูทนบ่ได้อีหลีวะ
มึงเศร้าว่าไปเลยบักคำสิง มึงอย่ามาขัดศรัทธาชาวบ้าน
ศรัทธาแบบใดครับ ศรัทธาที่ว่ามูเจ้าพากันหลอกลวงชาวบ้านจังซี่บ่ ผมสิบอกให้เด้อ ต้องให้เจ้าเป็นกำนัน ผมก็สิบ่ยอมทนกับเรื่องนี้
คำสิง
คำสิงมึง
คำสิง
ระวัง
มึงคิดว่าอาคมของมึง ทำอะไรกูได้เหรอ
เจ้าพี่ เจ้าพี่กลับมาหาข้าแล้วหรือเจ้าคะ ข้าคิดถึงเจ้าพี่เหลือเกิน
คุณเป็นใคร
อีกไม่นาน เจ้าพี่ก็จะจำได้ว่าข้าเป็นใคร และอีกไม่นาน เจ้าพี่ก็จะรู้ว่าที่นี่คือที่ไหน และเจ้าพี่ก็จะจดจำได้ว่า เจ้าพี่ไม่ใช่มนุษย์อย่างคำสิง แต่เจ้าพี่คือ พังคีนคราช พังคีนคราช พังคีนคราช
ผมไม่ใช่พญานาคผมคือคำสิง ผมไม่ใช่พญาพังคีครับ ไม่ ไม่
ดึกแล้วนี่ ยังมานอนบ่ลูก มีเรื่องหยังบ่สำบายใจบ่ลูก
พ่อครับ คันมื้อหนึ่ง ผมบ่เป็นตัวของเจ้าของ หรือถ้ามื้อหนึ่ง ผมกลายเป็น บางสิ่งบางอย่าง ที่มันเกิดขึ้นจากบ่วงเวรบ่วงกรรมตั้งแต่ในอดีตของผม ผมอยากให้พ่อรู้ไว้เด้อ ผมยังเป็นลูกของพ่อของแม่ ผมฮักพ่อฮักแม่คือเก่า
คำสิง ฟังพ่อเด้อลูก บ่ว่าอิหยังสิเกิดขึ้น ลูกก็คือลูกชายของพ่อ บ่ต้องย้านอิหยัง ลูกของพ่อเป็นคนดี ความดีสิซอยคุ้มครองให้ลูกอยู่รอดปลอดภัย พ่อกับแม่ สิซอยปกป้องลูกเอง
ขอบคุณครับพ่อ
เพราะว่ามันดึกแล้วไปนอนเด้อลูกเด้อ คำสิง คำสิงลูกพ่อ
ยังท่าอยู่เด้อบ่ว่าสิเป็นชาติใด ชาตินี้สิขอสดใสเวรกรรมแต่การเก่า สิท่าจนว่า ฟ้าเพิ่นเห็นใจเปิดปองให้สองเฮา พบหน้าได้พบ